สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ มีรายงานข่าวว่ายิ่งลักษณ์ตอนนี้อยู่ที่ประเทศสิงคโปร์นะครับโดยแนวหน้าพาดหัวอย่างนี้ครับบอกว่ายิ่งลักษณ์อยู่สิงคโปร์เดินซุปเปอร์มาร์เก็ตหวนนึกถึงคนที่รักและของที่เคยทาน เนื้อหาใจความบอกว่าอย่างนี้นะครับบอกว่านางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรซึ่งเคยเป็นนายกรัฐมนตรีและเป็นผู้ที่หลบหนีคดีอยู่ของประเทศไทยนะครับ ได้มีการโพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก ยิ่งลักษณ์ชินวัตรโดยสวมใส่เสื้อสีแดงแล้วก็มีรูปกระต่ายสีขาวกำลังเดินถือกระเป๋าเข้าไปซื้อของภายในห้างหรือว่าในซูเปอร์มาร์เก็ตแห่งหนึ่งด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใส ยิ่งลักษณ์บอกว่าวันหยุดเดินหาอะไรทานเล่นๆนึกถึงคนที่รักและของที่เคยทานค่ะ นอกจากนี้นะครับนางสาวยิ่งลักษณ์ระบุอีกว่าวันนี้ตื่นเช้ามาเลยลงมาหาซื้อของทานเล่นเดี๋ยวตามไปดูนะคะว่าจะซื้ออะไรทานขนมอย่างแรกก็ต้องทองการ์เด้นทานบ่อยๆแต่ว่ามาสิงคโปร์ต้องซื้อรสนี้ค่ะ อันนี้น้องไปชอบมากไปแม่เห็นอันนี้แล้วแม่คิดถึงไปเลยนะแม่จะซื้อไปฝากลูกนะ รสชาติต้มยำกุ้งไม่ซื้อไม่ได้แล้วค่ะอุดหนุนคนไทยค่ะชีวิตของคนรุ่นใหม่ด้วยเทคโนโลยีทำให้เรารู้สึกว่าสะดวกสบายก็อยากจะเห็นเมืองไทยพัฒนาแล้วนำเอาเทคโนโลยีมาทำให้พี่น้องคนไทยมีความสะดวกสบายในการใช้ชีวิตประจำวันและที่สำคัญ ความปลอดภัยก็ต้องมีนะคะ